กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปรองปลายสู้คู่สู้คนถูกเพศทุกวัยนะครับก็พบกับผมแบง SomTum กับเกม PUBG Mobile <laughs> ให้เสียงอีสานโดย ลำโพงวู้ ยิง ล้มคมกีบอะทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ย <coughs> โอ้ยกราบขออภัยครับ มันเลี่ยนไหมเฮ้ยคนข้างหน้าครับไปใส่น้องไปใส่เอาสิเข้าไปใส่เฮ้ยอู้เจ็บเจ็บตามเลยนะ บ่ได้บ่ได้เอาบ่ยอม เอาฟันดาบว่ะฟันดาบเฮ้ยสองคนเฮ้ย อ่านักดาบเจอ เจอเจอนักปืนน่ะ เห็นได้ล่ะ อย่าหาวอีกบาทีนี่ <laughs> นักดาบสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแปดคนเอ้ยไอ้หมอนี่บังอาจเขามาหลังบ่สิเขาหลังไอ้บ่น้องหืไอ้ใส่หูฟังดินี่เฮ้ย โอ้ ดี บี เอส ว่ะทุกคน เอาเลยปะล่ะ หุ้ย นี่มันเซตนักแข่งเลยนี่ ดี บี เอส เอ็ม โฟร์ โอ้โห นี่มัน นี่ผมกลายเป็นนักแข่งตอนไหนวะเนี่ย นี่มันเซตนักแข่งเลยดินี่ เฮ้ย ที่เป็นเล่นไปนะเอาเรื่องนะเนี่ย เดี๋ยวเจ็ดคนแล้วครับ โอ้โห ดี บี เอส สวยงามเพี้ยนสวยงาม เขาเป็นนักล่าต่อเลยเสียงปืนฝั่งขวาครับเฮ้ยน้องโดดมาหยังอะโดดมาหยัง โอ้โหดันดันมาเจอเพชรฆาตนะ ประเด็น เฮ้ย เหมือนจะห้อยตีนเฮ้ยแม่งไหนน้องเปลี่ยนโอ้โหลูกสอง ยัดเข่านาเลยนี่ ยี่จื้อ <laughs> โทรศัพท์มันแหลกกับทุกคนผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้นะ เอ่อผมจะบอกล่วงหน้านะครับ คือมันสิมี ลง PUBG ได้อยู่ อาทิตย์หน้า ได้ทั้งอาทิตย์อยู่นะครับแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะ บ่ได้ลงนะครับเพราะว่าหยัง เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ผมก็เฮ็ดเต็มที่แล้วครับ บ่ได้สักคลิปเลยอะ สิว่าจั่งใด เวลาเหมือนผมเล่นไปอะเหมือนคุณเบิ่งวิดีโอแล้วมันสะดุดอะครับ เลื่อนไปแล้วมันกระตุก มันมันบ่ไหวแล้วอะ <laughs> ผมหัวร้อนนะ <laughs> เล่นเบิดมื้อยังบ่ได้คลิปเลยทุกคนผมก็แบบโอ้ยหัวสิปวด เฮ้ยเมื่อย เฮ้ยคนว่ะทุกคน เอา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 ลูกซองมาแล้วน้อง มาดิมาดิ อุ้ยเอาเขาบ่ถึก what โอ้ท่านอน <laughs> ท่านอนโคตรเท่อะ เฮ้ย มื้อนี้ผมก็เฮ็ดเบิดมื้อละหรือว่าเป็นนำเน็ตกากก็บ่จักว่าทุกคน เดี๋ยวผมสิลองเติมใหม่อยู่แบบ เดือนหน้าแหละ ให้โปรนี้เบิดก่อนนะครับ โปรสิบเมกก็หกร้อยกว่าบาทแหมโอ้ผมลองปวดหัว ก่อนหน้านี้สองร้อยเลยบัดนี้ ยกเลิกเฉย เสียเงินเพิ่มไปอีกสี่ร้อยอ่ะถึงจะได้โปรนั่นนะอู้ บ่ได้ว่ะบ่ได้ ยังเซ็งเลยอะทุกคน เสียงปืนนะครับข้างหน้านะ โอ้เห็นแล้วครับโล่งๆเลยโล่งๆเลยน้องโล่งๆเลยโอ้โห โล่งจังซี่นี่ ตัวบ่ฮู้จักบ่ปืนเซตนักแข่งนี่นี่ โอ้ <laughs> ช่วงนี้ PUBG เขากำลังแข่งขันอยู่ในอินโดอะ ผมก็เบิ่งอยู่ซุมื้อนะเบิ่งวิธีการเล่นเขานะครับ เอามาปรับใช้ในคลิปเจ้าของว่าสิเล่นแบบใดนะครับ เวลาเขาทิ่มนี่เขาทิ้งนี่คือ ทิ่มแบบสุดเลยนะ ผมไปเบิ่งทีมไทยเล่นนะครับบางทีมเขาก็ทิ่ม ทิ่มแบบบ่สุดอะบางทีก็ไปทิ่มแบบกึกกึกกักกักนะครับ เฮ้ย ขับรถมาบักไกลครับบ่พ้อคนเลยเอ้า มาสิมาพ้อ มาพ้อบอทอะโอ้ดูเอ้ย ไปไปไป ขับล็อบบี้ไปตัวนะกลับที่ของโตซะ <laughs> อุ้ยหมู่เฮาก็เอาเรื่องว่ะทุกคนค้าเก้าแปด โอ้ยขี่รถอ้อมแมปอยู่ยังบ่พ้อคนนะครับ ส่วนสิมาพ้อมาพ้ออยู่หม้องเก่าแหม สองคนเลย เจ็บนั่นน่ะ เปล่าลูกซอง ดี บี เอส โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห ดี บี เอส ระยะนี้ นี่มันนักแข่งชัดๆเลยเนี่ย โอ้โห เข้าหัวเข้าหัวเลยอะ เวอร์แล้ว ฝึกไว้ครับฝึกไว้เฮา ผ่านโปรเมียบอกว่า จะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่บ่รู้ว่าสิให้บ่บ่รู้ว่าสิซื้อให้ใหม่ดีบ่ <laughs> เฮ้ย ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอมื้อนั้นอยู่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคาดหวังจัดๆ <laughs> ใกล้ใกล้เป้าหมายใกล้จะครบแล้วเหลืออีกห้าสิบห้าคนครับทุกคน ผมก็ลุ้นไปซุมื้อกัน <laughs> เอ้า เหยียบคนมาทุกคน โอ้โห นิ่งกิ๊บอ่ะ สเปรย์แบบบ่มีบ่ขึ้นสโคปอ่ะ เอาเรื่องมาทุกคน คน คนเหลือสี่สิบหกแล้ว เอ้าเดี๋ยว เอ้า คือ คือหยังวะ <laughs> เดี๋ยว มันจะแล่นมานะ นั่นมาพ้อเราก่อนเหยียบเลยบาดนี้ ชีพหายเลย กำลังข้ามถนน โอ้ บ่ดีเดะเป็นจั่งซี้ มีใบขับขี่บ่นี่เฮ้ย ตรวจสอบใบขับขี่ดู โอ้ ขับรถได้จั่งใดวะ <laughs> airdrop ครับ airdrop ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว นี่หยังวะ airdrop เนี่ยเพื่อน โอ้ kill feed ขึ้นเรื่อยๆเลยไหม หุ้ย เอ็ม ปืนนี่ผมบ่ ผมบ่ค่อยมักนะ ผมว่าถ้าเป็นสุริยะประชิดอะ ปืนนี่โคตรแรงเลยนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเกรียนอะ ผมบ่ค่อยอยากใช้ คนเก่งมันบ่เหมาะกับปืนแบบนี้ครับ มันเหมาะกับปืนธรรมดาครับ อีหลี ปืนธรรมดาแบบทั่วไปอะ มัน มันต้องใส่ปืนธรรมดาเท่านั้น เขาตามเลยนะ บ่รู้ว่าอยู่ไสนะครับ โอ้ เห็นรถแล้ว จะบอกแล้วว่ายิงยางระเบิดอะ โอ้ เห็นแล้วครับ นิ่งๆนิ่งๆเฮ้ย มอนอก เออ สวย ซ้ำแล้ว สุดยอด เก็บเลย เก็บเลย <laughs> นี่ บังอาจมาลี่ป่ะ ตัวสิไปลี่เขาจั่งใดอะเนี่ย ตัวบ่รู้จักบ่เนี่ย พญาอินทรีดินี่ โอ้ สายตานี่แหลมคมขนาด อุ้ย อีหลี เขายิงล่อเขานะครับ เอ้า ผู้ใดมาปาระเบิดอยู่แถวนี้ โอ้ อืม บ่มีเสียงปืนนะครับทุกคน หืม เห็นยังแวบๆ มันจะเป็นคนนะ โอเค ผมว่าแม่นคนละ เห็นละ เออบางอาจไปโอ้ตายเลย ฮึ ไปยืนนี่ยังอยู่ตรงนั้นฮึเคาะเคาะเคาะเอาน็อกสวย มีรถมาว่ะทุกคน อันนี้เป็นมัวนะครับ วิถืออยู่เม็ดเดียว หืมมีอยู่สามสิบนาทีเองโอ้ซ้ำ โอ้ยให้สับผมซ้ำก่อน เสียอะไรบ้าเนี่ย น่าจะซ้ำก่อนนะวิเอาน็อก สวย <laughs> ผมมาดิผมมา ยิงยางก่อนเนาะ นี่บ่ต้องใส่รถนะครับ สวย โผล่มา โผล่มายิงยางอ่ะเออ บ่ต้องใส่เอ้ยโผล่มาแล้วนิดเดียว นิดเดียว ผมอยากมีสไนเด้ว่ะ มีสไนคือเก่าครับยิงบ่ถือเก่าไหม SomTum นี่บ่เคยซ่องซ่องนี่นี่บ่เคยยิงสไนเข่าหัวจักเที่ย จักเป็นหยัง บัดซุมอื่นเล่นนี่โว้ย ยิงขาถือหัวหมดแล้ว ธรรมดาที่ไหนไง <laughs> ซ่องนี่นี่ยิงหัวถือหยังก็บ่รู้นะครับ <laughs> แบบ สุดยอดอะอ๋อมือลั่นครับมือลั่น มันจะได้ยินเสียงรถมานะครับ ข้างหน้า เฮ้ย ไอ้หมอนี่ นิ่ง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  ฟันดาบไปยังอ่ะฟันดาบไปยัง <laughs> อื้อสวย หมูหมูขึ้นรถครับเฮ้ย หืมขึ้นรถป่ะทุกคน นี่ กด โอ้บ่ถือสักเม็ด โอ้ เก็บงานกันเนาะ นี่ สวย วงก็มาแล้วเดี๋ยวเราเก็บของเรากลับไปนะครับโอ้โหลูกซอง เอามาเสิร์ฟถึงทีนี่หว่า ว่าเรายังไม่ได้ใส่ลูกซองนะ ใส่ช็อตเดียวเองอะช็อตที่สู่ก้อนนั้นเนี่ย น่าจะไปแล้วครับ อันนี้มันซุ้มนี่แหละซุ้มที่ขี่รถนี่แหละ ผมตามหามันบ่พอแล้วทุกคนซุ้มที่ขี่รถอ่ะวงกันหน่อยแล้วเด้ โอ้เห็นแล้ว อืมบางอาจมาขับรถหนีห่อเขาตามแล้วตามสุดเลยอ่ะ บ่ได้ดอกอ่าหมูเขา sniper หัวขาดแล้วคนหนึ่งครับ เอาไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ ใส่ดาบว่ะ หัวโพแล้วน้องหัวโพแล้วน้องเอาน็อกหนึ่งสวยครับ เป็นเรื่องที่ดี อีกคนหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ เอ้าว่าแตกว่ะ เฮ้ยสโมกขึ้นสโมกเหรอ เอาน็อกสวย เขาชาร์จได้ดีกว่าครับ เพราะว่าเขาน็อกนะ เล่นคือจังนักแข่งเลยอะ น็อกปุ๊บเข่าเลยครับ ผมได้สูตรนี้จากนักแข่งนะ เพราะปกติบ่ค่อยเบิ่ง PUBG เพราะมันศึกษาเรื่อง PUBG แล้วเนี่ย ถ้าน็อกปุ๊บชาร์จเลยครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไป โอ้ยปาระเบิดผงระเบิดไฟเอ้าน็อก ไกลๆครับตัวหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันน็อกบ่ ชาร์จได้ดีกว่าครับ มาเลยซื้อ ดี บี เอส นะ ดี บี เอส นะสวยอุ้ยเอาหายสอง <laughs> เป็นไงครับทุกคน คอมโบเซตนักแข่งอ่ะ ดี บี เอส เอ็ม โฟร์ นะครับ โหดจัด ผมบ่แปลกใจเลยเป็นหยังเขาคือมักใส่นะครับนักแข่ง ดี บี เอส นี่ปืนที่แห้งมากครับ ปืนแบบมีสี่ตัวขาได้สี่ตัว ดี บี เอส อ่ะ เป็นลูกซองที่โหดเอาเรื่องเลยครับ ควรแบนนะ <laughs> ดี บี เอส เดี๋ยวควรแบนวะ เฮ้ยถ้าแบนเขากับบไดีคลิปนี้ดิ เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวสองนะครับ มูมากแล้ว อ้าว ถึกซอยหัวไปแล้วผู้หนึ่ง นี่ยินเสียงครับ บ้านหลังน่ะ ห้อยตีนกันแล้ว ฮัลโหล ได้ ฮัลโหล เอ้า อยู่ในซองนี่เหรอ อุ้ยมันจะเป็นบอทครับเอ้า ตายเลย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป <laughs> โอ้โหเจอ เซตคอมโบนักแข่งเอาไป มีเหลืองเลยทีเดียว <laughs> สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ